สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการกีฬาหลุดจอครับ วันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญครับที่เขาจะมาวิเคราะห์ทีมชาติไทยนะครับว่าทำไมทีมชาติไทยถึงจะเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ได้และเขาเชื่อว่าด้วย5เหตุผลนี้ครับทีมชาติไทยสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ได้ ไปพบเขากันเลยครับคุณธนเดชเกียรติสิริครับเชิญครับ
สตูดิโอก็แคบเหลือเกิน
นั่งดีๆดิฮะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้คือกำลังสวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เข้ามาชมในห้องส่งหรือเปล่าฮะ น่า
สวัสดีคุณสันตินะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแต่
ครับครับ เดี๋ยวขอเลือกเก้าอี้นิดนึงฮะ
คุณธนเดชคุณสวัสดีใครครับ
ฮะ เจ้าที่เจ้าทาง
เอาจะเรื่อง
ฮะ
นะฮะเพราะว่าสตูเราเนี่ยไม่มีใครเลย วันนี้นะครับกีฬาหลุดจอของเรา
ครับ
นี่เริ่มเหนื่อยแล้ว
เอิม
ธรรมดาได้ไหม
จะสุทธิชัยหรือจะสมัครหรือจะอะไร
ครับวันนี้ก็
ธรรมดาแล้วเหรอ
ธรรมดาละ
โอ้
ปกติเป็นคนงี้อยู่แล้ว
ครับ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 
นะเป็นคนที่ค่อนข้างจะหนักแน่น
ไม่มีน้ำเนื้อเลยผมมาเชิญ
หยิบมาดิ
เอาให้หยิบเอง
หยิบมา ของแค่นี้ก็ต้องถาม ร้อน เดี๋ยวไปเติมกันเดี๋ยว
หืม
แก้วเปล่าเจ๊อะให้คุณผู้ชมดูไม่มีน้ำ
อ่ะ
เติมก่อนไป
โอ้ เล่นเล่นนี้ก็ไปต่อไม่ได้
เติม
ไปต่อไม่ได้
หลอกคนดูไม่เอาดิ
อ๋อเอาไปเติมไปเติมไปเติมเติมเอ๊ะ
ก็หลอกคนดู น่ะ ยังไม่ได้ไปเลยบอกเขาไปเป็นพ็อปไปเป็นพ็อป
เอาเป็น prop
เป็นพ็อป
อันนี้เป็น prop นะ นี่ที่เราดื่มนี่ก็เป็น prop
เป็นพ็อปเป็น
แบบดูว่ามีของ
แสดงเป็นการแสดงนะฮะ
ว่าสปอนเซอร์เนี่ยสามารถซื้อตรงนี้ได้
ใช่
จะมา tie-in อะไรได้ตรงนี้
ซื้อนี้ก็ได้แปะหน้าอกก็ได้นะแปะบนหน้าผากยังได้เลย
ได้ได้ได้ ได้ได้
นะฮะ ได้หมดโอ้ถ้ากินเสียงด้วย สุดยอดอ้าวนะฮะวันนี้เรากีฬาจอกลับมาอีกแล้ว
ครับผม
ครับกลับมาพบกับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการอะไรอย่างหนาแน่นมากช่วงนี้
ครับผม
นะฮะเยอะจริงๆยอดวิวนี่เยอะมาก
เยอะมากอะ โอ้โห
ถล่มทลายนะครับไม่น่าเชื่อ
ที่ลองลงมาจาก The Voice ไม่เท่าไหร่
โอ้โหสุดยอด The Voice นี่เทปหนึ่งก็หลักล้าน
เราลองลงมา
ก็หลักร้อย
ครับผม
ก็รอลิงรอเรืออยู่ใกล้กัน
นิดเดียวนิดเดียว
สบายสบาย
สบายนะ
นะฮะเอ้าวันนี้ เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีฮะคุณเทเรศเรื่องฟุตบอลไทย
ไทยแลนด์
ซื้อ
ฟุตบอลไทยช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าซบเซา
ทำไมฮะ
คนไปเล่นพวกไนกี้พวกแพน พวกอาดิดาสพวกลอตโต้ อะไรพวกนี้หมดคือฟุตบอลไทยต้องยอมรับว่า ตลาดไม่ค่อยดี
อ๋อ
อืม
FBT
อ่าใช่
คนละฟุตบอลไทย
อ้าวไม่ใช่
อันนั้นเป็นสินค้า
อ้าวโอ้โหก็เห็นบอกผมเป็นผู้เชี่ยวชาญผมก็พยายามเนี่ยโชว์ความรู้ไง
อ๋อ นะช่วงนี้เป็นสัปดาห์ของฟุตบอลไทยอีกแล้ว
ครับ
นะครับต้องให้ความสำคัญกันหน่อยเพราะว่าวันเสาร์นี้6 ธันวาคม
ไปเยือนฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์นะฮะที่กรุงมะนิลา
ครับ
บราซิเลียนนะฮะ
เดี๋ยวก็พี่วีระบำรุงศรีก็มาครับไม่ใช่ฮะ
อ๋ อไม่ใช่อ่ะ
ครับผม
อ๋อนะฮะไปเยือนฟิลิปปินส์ก่อนที่วันที่10ที่ราชมัง
ครับ
คลากีฬาสถานจะมาเล่นที่บ้าน
ผมเข้าไปจองตั๋วเรียบร้อย
ปรากฏว่าเป็นไงฮะ
ไทยทิกเก็ต ETV ใช่ไหม อ๋อเมเจอร์เขารวมกันแล้ว
เมเจอร์ ครับ
ก็ซื้อได้
ได้ไหมได้ซื้อได้ไหม
โธ่เรียบร้อยบัตร500
กี่ใบ
นะใบเดียว
เอามาแจกคุณผู้ชมด้วย
เอามาซื้อไปเอง
เอา ไม่แจกหน่อยอะ
เอ้ยแฟนบอลไทยต้องอุดหนุนดิจะมารอขอ้งแจกไม่ได้บ้าเปล่า
โอ โอ้
เออ
ไอ้
อย่าให้เห็นมาขอกัน
นี่งกจริงๆ
ก็ต้องซื้อดิเชียร์ทีมชาติอ่ะ
แล้วถ้าคอกแองเจิลมาขอ
ฮะโอ้โหวิ่งโทรหาใหญ่เอ้ยมีไหมพี่
เอาเพิ่มด้วย
มีไหมพี่เอิญผู้ใหญ่เขาขอมา
ผมใหญ่จริง อะไรใหญ่
ใจ
ใจใหญ่
ครับผม
อ้าวก็
ตกลงสัมภาษณ์กูไหมเนี่ย
เดี๋ยวสินะรีบไปไหนเนี่ย
วันนี้เตรียมข้อมูลมานะฮะเนี่ย
โอ้
นี่นะเตรียมข้อมูลมา
นี่ขออนุญาตอ่านข้อมูลนิดนึงนะครับผลฟุตบอลเกาโชเซราอิตาลีนะครับยูเวนตุสกับโตริโน่
ครับ โอ้เมื่อไหร่วะน่ะ
นะฮะฟุตบอลเกาโชเซราอิตาลีเมื่อวันที่30
โอ้นี่มันสคริปต์จากรายการสปอร์ตรับอรุณนี่ครับผม
นี่นะฮะครึ่งแรกครับวันที่13ยูเวนตุสที่จุดโทษไหนข้อมูลมึง
ตามดูกันได้ตามดูกันได้สปอร์ตรับอรุณทรูวิชั่น
ไหนข้อมูลมึงไหนข้อมูลฮะ
เนี่ยข้อมูล
นี่กระดาษเปล่า
เอาเหรอ
อะไร
โอ้อุตส่าห์ปริ้นมา
นี่คุณมีความรู้จริงไหมเนี่ย
แต่ดันปริ้นกระดาษเปล่ามา
เอาเป็นผิด
โอ้แล้วปริ้นมาเป็นริมเลย
โอ้โห
กระดาษเปล่างั้นเลย
ไม่น่าเชื่อ
ปริ้นไม่พอนะฮะ
ฮะ
กลัวไม่พอ
ฮะ
เอาไปซีหรอก
โอ้โหเอากระดาษเปล่าไปทีหรอก
กลัวไม่พอไง
อ๋อเอาเขาคงเต็กอะฮะ ห้าเหตุผล
ครับ
ที่ไทยจะชนะฟิลิปปินส์ ข้อแรกครับ
ข้อแรกผมมองได้ยังไงไทยนี่ผ่านฟิลิปปินส์แน่นอน
เพราะ
ช่วงนี้ฟิลิปปินส์ต้องบอกขาลง
ยังไงฮะ
แมนนี่ปาเกียวเนี่ยอายุ30กว่า ไม่ใช่ช่วงที่เขา peak แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์ไม่แข็งแกร่งพอที่เอาชนะไทยได้
ปาเกียว
ปาเกียวขาลง
มันเกี่ยวอะไรฟุตบอลนะ
อ่ะฟิลิปปินส์นะ
ปาเกียว
ปาเกียวฟิลิปปินส์ไหม
ฟิลิปปินส์
ยังไงผ่านได้แน่นอน
ฮะเอาข้อที่สอง
ข้อที่สอง
กับ
ผมดูแล้วชุดนี้นะฮะ ต้องชมโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ฮะ
เป็นคนที่ละเอียดละออในเรื่องของแท็กติก
ยังไง
ทำการบ้านตลอด
ยังไงครับ
ลูกสาม
ลูกสาม ทำการบ้านตลอด
ตลอดฮะทุกรายละเอียดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเกมการตั้งรับการลุก
ฮะ
ลูกสามเป็นไง ทำตลอด
ลูกสาวทำการบ้าน
ครับผม พี่เปิ้ล
แสดง ลูกสาม
ลูกสามฮะ
ทำกันบ้าน
ทำกันบ้านเห็นผลนะฮะ
แท็กติกดี
มันเห็นผลกันเป็นรูปธรรมคุณเฟ้น
ครับ
ครับ
แล้วข้อที่สามแล้วครับ
ข้อที่3นะถ้าดูจากทีมชุดนี้คุณเฟ้นนะ
ครับ
จะมีนักเตะอยู่2คนซึ่งโค้ชซิโก้เนี่ยเป็นแท็กติกของเขาเลย
ฮะ
เรียกเข้ามาเพื่อที่จะหลอกล่อคู่ต่อสู้
ครับใครบ้างฮะ
อาดิศักดิ์ไกรสอน
ครับ
กับอาดิศรพรหมรัก
อดิศักดิ์ไกรสอน อดิศรพรหมรัก อืม
งงไหมงงไหม
เอองง
ผมก็ยังงงฮะ
ฮะฮะ
ครับว่าผมพูดเรื่องผมฮะ
ฮะอ๋อ
ครับ
หลอกล่อคู่แข่ง
ครับ
อ๋อถึงว่าวันก่อนนั่งดูฟุตบอลไทย
อืม ครับ
นะครับก็ คนภาค น้าหัง
ครับ
พี่หัง
เกิกฤทธิ์ทวีการ
กงโกงกงกง
มาที่แล้วมาอดีตสาไก่สอน ดีไหมไม่มีนี่คนนะ
ใช่ครับ
อดิศรไกรศักดิ์
ของหลังเขางงเออกองหน้าเขางง
งงงงงง ครับครับ
อ๋อ โอเคโอเค เอ้ยอ่ะข้อสี่ครับข้อสี่
ข้อ4นะการที่จะประสบความสำเร็จแฟน
ครับ
ต้องนอกจากฝีเท้าแล้วเนี่ยต้องมีโชคชะตา
ฮะ
ราศี
อืม
ทีมชุดนี้ผมบอกเลย
ครับ
ดูแล้วมีโชคนะ
ยังไงครับ
โชคทวีพรหมรัตน์
อ๋อพี่โชค
อยู่ในทีมสตาฟ
อืม พี่โชค
มีโชค
อื
ช่วย
มอ๋อโชคช่วยด้วย
เป็นผู้ช่วย
อ๋อ
ซิโก้
อ๋อ ครับครับเราข้อสุดท้ายครับ
ข้อสุดท้ายนี่ถือว่าเป็นเหตุผลสำคัญเลยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าการที่ไทยเนี่ยมาอยู่ในภูมิภาคนี้
ฮะ
นะฮะต้องชมบรรพบุรุษของเรา
ยังไงฮะ
นะก็มีการรักษาแผ่นดินเอาไว้
ครับ
ไม่ให้ญี่ปุ่นไม่ให้อิหร่านให้เกาหลีมาตี
อื
ไม่งั้นมันมาแข่งด้วยแล้วตอนนี้มันมาอยู่ในโซนนี้แล้ว
ม อืม
ถ้ามันมานะเราก็ต้องเจอญี่ปุ่น
อืม อืม
เจอเกาหลี
อ
อิหร่านเผื่อซาอุมา
ืม อื
เรานี่ต้องยอมรับบรรพบุรุษของเราแต่โบราณ
ม ว่าง่ายคือไม่มีญี่ปุ่น
ครับ
อิหร่านหรือว่าซาอุหรือทีมพวกนู้น
ครับ
อยู่ในการแข่งขันอาเซียน
อันนี้ต้องย้อนไปเรื่องของประวัติศาสตร์
อ๋อย้อนไปสมัยเทือกเขาอันไต ไปนู่นเลย นี่คือให้ผล
ครับ ผมมองแชมป์เลย
ถ้าไม่แชมป์นะมาเหยียบหน้าคุณปั๊มได้เลย จริงๆผมพูดจริง ถ้าไม่แชมป์เหยียบหน้าคุณปั๊มให้กระทืบอีกสองที
ความหวังกูอยู่ที่ซิโก้แล้ว
ไม่อยู่ที่ซิโก้หรอก เกรติ โทรหาป๊อปด้วย
ยิงบ้างเหอะ
บอกมันหน่อย
ยิงบ้างยิงบ้างได้บ้างอันนี้ผมเชิญมานี่มีเงินมีอะไรให้ไหมฮะ
ไม่มี
ของรางวัลอะไรอ้าว ไม่ผมต้องรีบไปเรื่องเล่า นัดสัมภาษณ์
เรื่องเช้านี้
ฮะเรื่องเล่าเย็นนี้
ไปเลยก็ได้นะ
เรามีเชิญมาไม่มีอะไรให้เลย เอา specialist มาคุณนี่ไม่มีอะไร
เดี๋ยวรอ
support เลยอ่ะ
ผมสักครู่ผมไป เอาซองจากโปรดิวเซอร์ให้
อ่า
เอาสักครู่นะ
โอเค
หาโอห้าเหตุผล ห้าเหตุผล มาแล้วครับคุณผู้ชมสวัสดีครับกีฬาหลุดจอ
เอ้ยซอง อ่ะ